คันวานะคะสามารถทำตรวสอนไล่เฉดสีแบบนี้ได้เลยนะคะมาดูวิธีการทำกันค่ะอันดับแรกนะคะเราพิมพ์ตัวอักษรนะคะที่เราอยากจะไล่เฉดสีให้เขานะคะเช่นจะทำกราเดียน์นะคะสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงนะคะหรือว่าจะใส่ตัว t e x t อร์ต่างๆนะคะรูปภาพต่างๆเนี่ยเข้าไปในตัวอักษรนะคะย้ําว่าอันนี้สามารถทําได้ทุกฟอนต์เลยนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะให้ตัวอักษรออกมาไล่เฉดสีสวยๆนะคะอ้อมก็นแนะนําว่าให้เลือกแบบตัวอักษรนะคะที่มันมีความหนาของตัวอักษรนะคะเพราะว่าสีมันเข้าไปอยู่ในตัวอักษรนะคะมันจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะแบบน,นี้เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวอกักษรนะคะที่มันบางๆเนาะเวลาเราไล่เฉดสีมันก็จะมองไม่เห็นนะคะเขาเรียกอะไรนะมันมองไม่ชัดเราก็มองไม่ออกว่าเอ้ตัวอักษรเนี่ยมันไล่เฉดสีแบบไหนนะคะก่อนอื่นเลยมาเริ่มพร้อมกันนะคะเริ่มหน้ากระดาษเปล่าขึ้นมานะคะและพิมพ์ตัวอักษรนะคะที่เราอยากจะไล่เฉดสีขึ้นมานะคะแบบนี้นะ,ะแบบที่มันทำแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเรามาดูนะคะรูปภาพนะคะหรือดูสีนะคะต่างๆที่เราอยากจะให้มันไปฝังอยู่ในตัวอักษร นะคะคเอาแบบไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวอ้อมขออนุญาตนะคะนี่ถ้าใครจะเอาแบบรูปภาพนะคะอ้อมเลือกเฉดสีที่เป็น b บ็ c แอนด์ซิ v เ r b ร์แบ็ก u า d แบบนี้ ะคะใครอยากไล่เฉดสีนะคะเป็นสีดำนะคะแล้วก็สีเงินนะคะก็เซิร์ชแบบนี้ได้นะคะถ้าจะเอาสีอื่นนะคะเอาเป็น black and white นะคะ black and red black กาวอะไรเงรี้ยสามารถทำได้เลยนะคะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะไปที่ element นะคะเราสามารถนะคะเลือกนะคะพิมพ์คำว่า guardian ได้แบบนี้ ะะมันก็จะมีแบบไล่เฉดสีสวยๆนะคะขึ้นมาให้เรานะคะเราสามารถเอาไล่เฉดตัวนี้นะคะไปทํานะคะใส่ตัวอักษรของเราได้เลยนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่เลยนะว่าใครจะเลือกแบบไหนนะคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวอ้อมนะคะจะขออนุญาตไล่เฉดสีนะคะที่อ้อมทำมาก่อนเนาะ เดี๋ยวอ้อมขออนุญ,ญาตนะคะเพื่อนะคะให้มันเห็นชัดๆนะเดี๋ยวอ้อมจะไล่เฉดสีที่มันเป็นสีทองแล้วกันนะคะแบบนี้นะคะอ้อมจิ้มหนึ่งทีนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากได้สีทองใช่ไหมอ้อมก็ส่งนะคะไปที่เลเยอร์นะคะเราไปที่เลเยอร์เนาะแล้วก็นะคะเซนทูแบ็กก็ได้แบบนี้นะคะครอปตัวหนังสือนี่เฉดสีทองแบบนี้ก็ได้นะคะหรือในอก,กรณีหนึ่งนะคะถ้าเราจะไล่เฉดสีนะคะ แบบอื่นแล้วกันนะคะนี่เราสามารถที่จะเซต image as b a แ k ล r กล n าวได้เลยนี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะและสีตัวอักษรนะคะอันนี้เป็นข้อแบบว่าต้องทำนะใครไม่ทำไม่ได้นะคะเปลี่ยนสีอกตัวอักษรนะคะให้กลายเป็นสีขาวซะนะคะนี่ หรือนะคะจิ้มสีขาวตรงนี้ก็ได้ให้มันกลายเป็นไวท์ซะนะคะแบบนี้เนาะพอตัวอักษรเป็นสีขาวนะคะสิ่งที่เราจะต้องทําต่อมานะคะพอเราเปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะให้เราจิ้มที่ตัวอักษรนะคะคือครอปทั้งสองอันนะคะนี้นะคะเราไปที่จุด3จุดนะคะแล้วก็เลือกนะคะตัว Transparency ตัวนี้นะคะให้มาอยู่สักประมาณให้มันจางๆหน่อยเนาะสัก30 40ก็ได้นะคะนี่ เอาสามห้าแล้วกันนะคะกลางๆเนอะแบบนี้นะคะให้มันเห็นขอบตัวสอนแบบนี้นะคะหรือใครจะ40ก็ได้นะมันอยู่เป็นประมาณช่วงนี้นะ3 5มสนะคะเลือกได้เลยนะคะพอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะให้เราทําการดาวน์โหลดนะคะหน้านี้ออกมาเป็นรูปภาพนั่นเองนะคะกดแชร์เลยแล้วก็ดาวน์โหลดนะคะเป็นไฟล์ png นะคะแล้วก็เดี๋ยวออมเลือกนะคะ current page นะคะออมเลือกเพจที่ทําอยู่ก็คือเพจเจแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย คราวนี้นะคะพอกดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตามทมเนียมเลยนะคะถ้าใครดูที่อ้อมเคยสอนเนาะเรานะคะก็เกือเปิดแอดเพจใหม่ขึ้นมานะคะเนี่ยรอไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็เอาตัวสอนไล่เฉดสีของเราเนี่ยนะคะอัปโหลดใส่เข้าไปนะคะแบบนี้เห็นไหมมันอัปโหลดใส่เข้าไปอยู่นะคะ พอมานับโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จิ้มหนึ่งทีนะคะพอวางบนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราเซต image a t background นะคะใส่เข้าไปข้างหลังได้เลยนะคะคลิกขวานะคะอ่าเอาใหม่นะคลิกขวานะคะตัวนี้ แล้วก็ set image a t background ตัวนี้นะคะนี่ลงไปเป็น background นะคะคราวนี้หน้าที่ของเรานะอันนี้ต้องจดนะคะอ้อมไปเรียนรู้มาจากของฝรั่งละกันนะคะชาวาในกลุ่มที่เป็น c a n วานะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะเขามาสอนตัวนี้แล้วเขากำหนดค่ามาให้นะคะซึ่งอ้อมลองแล้วแล้วว่าค่าเนี้มันโอเคเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยลราไปที่คำว่า edit photo นะคะแบบนี้ พอ edit photo เสร็จเรียบร้อยนะคะใครที่นะคะตอนนี้แคนวาบังคับเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่เรียบร้อยแล้วไปที่คำว่า adjust นะคะเมนูที่2นะคะนี่ adjust ตัวนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไล่ลงมานะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทีละอันนะคะไปที่ตัว l i g h ตัวนี้นะคะก็คือ brightness ตัวนี้นะคะให้ใส่เป็นนะคะลบนะคะ25 นะคะตัวไลท์นะคะลบยีบห้นะคะตัวคอนทราสต์นะคะบวกเข้าไป5เลยใส่มันอ้อมเลยคะ่ะพิมพ์ใส่เข้าไปได้เลยนะคะนี่แบบนี้ตัวซูทิเอชชั่นนะคะตัวนี้นะคะเราก็ใส่เข้าไปนะคะที่นะคะหนึเต็มนะคะเอาไปร0อยเต็มนะอันนี้ต้องปรับตามอ้อมนะคะ แล้วก็ตัวนะคะด้านล่างนะคะ clarity ตัวนี้นะคะปรับไปที่สัก25นะคะนี่ตรงนี้และอันสุดท้ายนะคะเป็นเมนูชื่อว่า shadow นะคะเดี๋ยวเาหา shadow อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะคะ shadow นะคะคือเอาไปสุดเลย ลบ0เลยนะคะไม่เอาแถบชาร d o w เลยนะคะเราจะเห็นคําว่าทําตัวอักษรไล่เฉดสีนะคะมันจะจางๆนะคะและถ้าเราอยากให้ตัวสีตัวอักษรมันจะดชัดขึ้นนะคะเราสามารถปรับคอนทาสตัวเนี้ยให้มันชัดขึ้นได้นะคะจากคอนทาสที่มีอยู่เดิมนะคะก็คือบวก5เนาะเราก็สามารถปรับคอนทาสนะคะหรือเดี๋ยวพอเราดาวน์โหลดออกมาเราไปปรับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ คราวนี้พอได้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ทําการนะคะเอาอีกแล้วนะคะก็คือดาวน์โหลดตัวนี้ลงมานะคะกดคําว่าแชร์นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้ออกมาอีกหนึ่งทีนะคะจําได้ไหมมันดาวน์โหลด2อทีนะเมื่อกี้ทีที่1ไปแล้วนะคะคราวนี้ทีที่2นะคะหลังจากเราปรับค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราดาวน์โหลดอีก1นทีนะคะ พอดานโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็อัพตัวเขานะคะกลับใส่เข้าไปอีกทีนะคะแบบนี้โอเคคราวนี้เราเปิดนะคะแอดเพจใหม่อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอาตัวที่เราอัพโหลดใหม่นะคะใส่เข้าไปนั่นเองนะคะปรึง่งวางเลยนี่แบบนี้ ใครวางไม่เป็นแบ็กกราวนะคะคลิกขวานะคะเซตเซตอิ a เมจแอ g แบ็ n กราวได้เลยนะคะพอได้มาในรูปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกดคำว่า Edit Photo ค่ะและทำการนะคะ Remove background ออกนะคะพอไล่สีตัวสอนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอ้อมขออนุญ,ญาตดีแท h โอเคอ่ะนี่ คราวนี้นะคะหน้าที่ของเรานะคะก็คือเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะให้มันเป็นสีเข้มซะนี่เห็นไหมคะพอเปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีดำปึ๊บนะคะเราก็จะเห็นการไล่เฉดสีของตัวอักษรเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะเหมือนเด้เหมือนเด้เห็นไหมคะนี่ใครจะทําไล่เฉดสีสีอื่นนะคะใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะถ้าการไล่เฉดสีมันไม่ค่อยชัดนะคะไปที่ edit photo เนาะแล้วมาดูตรง adjust อีกทีหนึ่งนะคะปรับตรงเดียวก็คือตัว contrast นะคะนี่ นะคะนี่ hey, ปรับคอนทราสสีมันก็จะเข้มขึ้นจางลงนิดหน่อยนะคะจะทําให้เห็นการไล่เฉดสีเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถนะคะเอาตัวอักษรตัวนี้นะคะไปวางนะคะตามที่เราต้องการได้เลยใครจะวางเป็นหัวเรื่องนะคะในตัวเนื้อหาตัวคอนเทนต์ต่างๆทําได้เลยนะคะแล้วก็สามารถไล่สีตัวอักษรได้แบบว่าทุกแบบเลยนะคะไล่เฉดสีการเดียนสีไหนก็ได้หรือในอกรณีหนึ่งนะคะก็คือทํานะคะตัวรูปภาพเนี่ยใส่เข้าไปในตัวอักษรนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะลองไปปรับใช้กันดูนะคะ